แสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผม ก่อนอื่นเลยพี่น้องต้องขอแสดงความยินดีกับอีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะที่ได้รับรางวัลจากคณะกรรมการ กิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์ และผู้มีความหลากหลายทางเพศ สภาผู้แทนราษฎร ย้ำอีกครั้งพี่น้องรางวัลนี้มาจากสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการมอบโล่เกียรติยศให้กับนางสาวรัตนาภรณ์หอมหวน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นเยาวชนที่มีจิตสาธารณกุศล สร้างคุณประโยชน์ต่อสังคม โดยจะมีพิธีมอบโล่เกียรติยศ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือคืนนี้แหละพี่น้อง จะมอบบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ณ วัดหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นั่นก็แปลว่างานวันนี้พี่น้องงานบุญกฐินมื้อนี้อีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะขึ้นทำการแสดงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็จะได้รับโล่เกียรติยศพี่น้อง รับโล่เกียรติยศ จากสภาผู้แทนราษฎรพี่น้อง เป็นโล่ของเยาวชนที่มีจิตสาธารณกุศลสร้างคุณประโยชน์ต่อสังคม มอบให้โดยคณะกรรมาธิการกิจกรรมเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์ และมีความหลากหลายทางเพศ สภาผู้แทนราษฎรพี่น้อง ตบมือสวดๆให้อีหล่าน้อยเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจนำอีหล่าพี่น้อง เป็นโล่เกียรติยศอย่างแท้จริงเลยพี่น้องจากสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมาธิการเนาะครับผมเนาะกิจการอ่าเด็กและเยาวชน ดีใจนำอีหล่าน้อยเฮาพี่น้องดีใจอีหลี คิดดีทำดีสิ่งดีๆ ย่อมตามมาเนาะครับผมเนาะเฮ็ดดีไปโลดเนาะครับผมเนาะถึงบ่มีผู้ใดเห็นฟ้าเพิ่นเห็นพี่น้องบ่าวอีสานเชื่อแบบนั้น ทางคณะกรรมการทางกรรมาธิการเนาะครับผมเนาะเพิ่นเล็งเห็นทางผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องเพิ่นก็เล็งเห็นถึงความดีเนาะครับผมเนาะสิ่งที่อีหล่าน้อยเฮาได้เฮ็ดมาตลอดระยะเวลาเกือบสองปีเนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเฮาอ่าอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ได้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมมากมาย ก็เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC นะครับผมเนาะแฟนคลับอีหล่าน้อย เราเห็นมาตลอดในการทำดีของอีหล่าน้อยเฮาว่าจะประมูลตุ๊กตาเนาะครับผมเนาะเอาเงินไปบริจาคอ่างานบุญต่างๆ ตามวัดต่างๆเนาะพี่น้องอีหล่าน้อยเฮาไม่เคยขาดและก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์ของอีหล่าน้อย บ้านเด็กกำพร้าบ้านผู้พิการเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาก็ไปร่วมกิจกรรมพี่น้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มีประโยชน์ต่อชุมชนต่ออ่าสาธารณะเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาไม่เคยขาดครอบครัวอีหล่าน้อยเฮาบ่เคยขาดเลย ผมเชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC เห็นตลอดเนาะครับผมเนาะถึงอ่าการกระทำของอีหล่าน้อยและครอบครัว ก็ถือว่ารางวัลนี้นะครับผมเนาะเป็นโล่ประกาศเกียรติคุณอันทรงเกียรติพี่น้องจากอ่าทางสภาผู้แทนราษฎรทางอ่าคณะกรรมาธิการเนาะครับผมเนาะที่เพิ่นอ่าพิจารณาเห็นอ่ามองเห็นนะครับผมเนาะถึงจิตสาธารณกุศลของอีหล่าน้อยเฮาจั่งได้มอบโล่นี้ให้อีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สมควรอย่างยิ่งและก็เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับรางวัลนี้สำหรับโล่กาศเกียรติยศประกาศเกียรติคุณที่อีหล่าน้อยเฮาได้รับสำหรับความรู้สึกของบ่าวอีสาน สมควรอย่างยิ่งเนาะครับผมเนาะหลายๆสิ่งที่อีหล่าน้อยเฮาได้เฮ็ดพี่น้องบ่ว่าจะเป็นอ่าในชุมชนเนาะครับผมเนาะที่ร่วมกับทางอ่าพระอาจารย์บุญหนุนเนาะครับผมเนาะหรือหลวงลุงที่หลายคนเอิ้นติดปากอ่าเจ้าอาวาสวัดหนองคูพี่น้องได้ช่วยเหลือผู้พิการในหมู่บ้าน ได้ช่วยเหลืออ่าผู้ป่วยติดเตียงในในหมู่บ้าน ตามที่หลายๆคนได้เห็นเนาะพี่น้องผ่านสื่อต่างๆ ช่วงนั้นบ่าวอีสานก็มีโอกาสอ่าได้ไปคลุกคลีนำพี่น้องอ่าเห็นถึงความตั้งใจของอีหล่าน้อยแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทางโครงการดีๆเนาะครับผมเนาะทางของพระอาจารย์บุญหนุนที่อ่ามีการริเริ่มเนาะครับผมเนาะอ่าอยากให้มีโครงการแบบนี้เกิดขึ้น เพื่ออ่าช่วยผู้ป่วยติดเตียงช่วยผู้ป่วยที่อ่าทุกทุพพลภาพที่บ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ่ว่าจะเป็นมอบเตียงเนาะครับผมเนาะเตียงผู้ป่วยอ่าเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าอ้อม เครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยนะครับผมเนาะถือว่าเป็นโครงการดีๆทางอ่าที่ทางพระอาจารย์บุญหนุนได้มีโครงการขึ้นมาแล้วครับผมเนาะแล้วก็ถือว่าอีหล่าน้อยเฮาเป็นกำลังหลักหรือว่าเป็นแกนหลักเลยพี่น้องในการขับเคลื่อนอ่าสำหรับโครงการนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับอีหล่าน้อยเฮาที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ และก็เหมาะสมอย่างยิ่ง อยากให้เด็กรุ่นใหม่พี่น้องมองเนาะครับผมเนาะเอาอีหล่าน้อยเฮาเป็นตัวอย่างในการวางตัว ในการปฏิบัติตัวอ่าในการช่วยเหลือสังคมในส่วนที่พอจะช่วยได้ อาจจะบ่ได้ช่วยเหลืออ่าเรื่องปัจจัยเรื่องเงินดอกพี่น้อง อาจจะช่วยเหลือด้วยแรงหรือว่าด้วยความสามารถน้องๆรุ่นใหม่นะครับผมเนาะศิลปินรุ่นใหม่ อาจจะมีความสามารถในการร้องเพลงเล่นดนตรีนะครับผมเนาะอันนี้ว่านำไปใช้ อ่า ช่วย อ่า สาธารณกุศลได้นะครับผมเนาะ ถึงความสามารถ ถึงจะบ่แม่น อ่า ในเรื่องปัจจัยเรื่องเงินทองก็สามารถไปช่วยได้ อ่า อยากให้น้องน้องมองอีหล่าน้อย มองน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง ทำไมน้องอุ๋งอิ๋งถึงมีแฟนคลับเยอะมากมาย ทำไมถึงมีพ่อพ่อแม่ FC ที่พร้อม อ่า สนับสนุน พร้อมที่จะ support อ่า น้องอยู่ตลอด อยากให้น้องน้องมองจุดนี้นะครับผมเนาะ อ่า นำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับตัวเอง นำข้อคิดดีๆไปปรับใช้กับเจ้าของ แล้วเดินตามทางให้ถูกต้อง อย่าทรยศ FC แฟนคลับ เป็นคนที่น่าฮักของ FC แฟนคลับ คือจั่งอีหล่าน้อย คือจั่งน้องอุ๋งอิ๋งทำ ณ ขณะนี้ให้หลายๆคนได้เห็นแล้ว ให้น้องๆได้เห็นแล้ว อ่า จงเอาแบบอย่างที่ดีของอีหล่าน้อย น้องอุ๋งอิ๋งไปทำตามและปฏิบัติตาม ปรับประยุกต์ให้เข้ากับตัวเจ้าของก็ได้เนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองดีๆ แล้วก็ทัศนคติดีๆก็แล้วกันที่ทางช่อง อ่า มอบให้ อ่า เด็กรุ่นใหม่เนาะครับผมเนาะ ที่จะเจริญรอยตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดดีใจนำอีหล่าน้อยเฮาบ่พี่น้อง ถือว่างานบุญงานนี้นะครับผมเนาะ อ่า ได้บุญได้กุศลพี่น้อง แล้วก็ได้รับความสุขหลายๆอย่าง อ่า บ่ว่าจะเป็นต่อครอบครัวอีหล่าน้อยเอง ตัวอีหล่าน้อยเอง แล้วก็ต่อ อ่า สังคมเอง ต่อแฟนคลับ FC เองนะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าได้รับไปเต็มๆในงานนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวสารเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวสารต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม